นะครับ
นี่ก็ทีละห้าสิบโลร้อยโลแล้วนะ
ครับผมครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอหน่อย เยอะเนี่ยเป็นตันๆเลย
ที่นี่คือโรงโรงหมัก
ห้องนู้นเลย
ของ K U N นะคะ ตอนนี้หมักไว้เยอะมากค่ะ เพราะลูกเข้ามาตลอด
เนี่ย นี่นี่นี่ปุ๋ยถือมาเนี่ย
มาแล้วเตรียมเข้าถังหมักค่ะ
กำลังหมักเลยเปิดฝาเลยเนี่ย
เทลงถังหมักนะคะ ตอนนี้ปอกลูกออกมาเอาแต่เม็ด
อันนี้เดี๋ยวทำประตูเชื่อมเอาออก
พี่มีพัสดุมาเก็บเงินหกร้อยกว่าบาทเนี่ยอ่ะมาส่งที่โรงงานใช่ไหม ครับผม มันไม่ได้ของยา
ก็ใช้ถังเปล่าๆถังพลาสติกนะคะ แค่ทำแค่หมัก หมักไว้กี่วันคะ
ไปไหนวะไม่รถไป
เจ็ดวันค่ะ
อ่า เจ็ดวันนะคะ ถังหมักไว้เจ็ดวัน